ตอนนี้เราอยู่ที่ Water Sports Center เราอยู่ที่ไหนคะ
เรากำลังจะไปดูฉลาม
Nurse shark ใช่ไหม
เออ
ใครกลัวฉลาม <laughs> ไอพิมจะลงไปว่ายกับฉลามไหม
ไม่เอา
เออ
ถ้าถ้าหนูทำแบบนี้หนูเมื่อยอะ
<laughs>
หนูต้องทำแบบนี้
ทำยังไง เอาหนูต้องทำแบบนี้เหรอลูก
หนูก็ต้องว่ายแบบนี้อยู่ดีเพราะว่าหนูก็เมื่อย
โอ้โห มันก็เมื่อยเลยใช่ไหม
โอ้ยแล้วพอก็มือ โอ้ย คือ
อาจจะลงปะ
ทริปนี้ดูก่อน
ดูก่อนเหมือนกัน
เออ แต่อย่างน้อยอะพาไปดูฉลาม
เอออย่างนั้นก็นั่งเรือเรานั่งเรือ
เออ
จะมีใครลงเรามาดูกัน
ตอนนี้ไมค์พังไปตัวหนึ่งละ
ใครทำ
พ่อเผลอเอาไมค์ลงน้ำไปด้วยมันสะดวกสบายสบายเกินไป
มันเบาจ้ะไม่รู้ตัวเลย เจอกันค่ะ Nurse shark โย ไปไหม ไปแล้วเรากำลังจะไปดู Nurse shark ตื่นเต้นไหม จะลงไหมอ่ะ คิดก่อน
มันก็ไม่น่ามีอะไรนะ
ให้คนอื่นลงก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน พิมฮัลโหล
แต่พิมพ์แต่เด็กสี่ขวบลงไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่อันตราย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นเลย เดี๋ยวเมา พร้อมค่ะสำหรับฉลามยี่ โอ้นี่เขากำลังจะเอาอาหารให้น้องฉลาม
พิมจะเดินไปข้างหน้านะไม่กลัวหรือ หมายถึงว่าอะไรนะ
What fish?
Fish.
Oh, fish. Tuna.
Tuna อ่ะ
อ๋อ tuna นี่พ่ออยู่นี่
พ่อมานี่หน่อย
มาแล้ว
<laughs>
นี่ไงเพมนี่อะไรไม่รู้โอ้ยฉลามค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ใช่เอาฉลามอยู่ข้างล่างอ่ะ
ฉลามฉลามดำอ่ะ
เนี่ยพ่อลงไปแล้วพ่อไปดูแล้ว พ่อไปหาน้องแล้ว